แถมมีซอมบี้ด้วย อืม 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 หลัง อุ้ยโดนอีกแล้วแม่งเอ้ย ผมว่า พวกนี้มันไม่เหมาะกับพวกมีด มีดช้าๆแบบนี้ว่ะ ผมว่าเหนื่อยนะผมใช้ยังไงก็เหนื่อยแน่ผมบอกเลย เราไปดีกว่า โอ้แม่งเอ้ย โคตรซวย เอาดิครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอยู่พบเกม State of Decay นะ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปลุยในส่วนโอ้มี quest เซิร์ฟเวอร์นี้ตรงนี้มาด้วยเว้ย แล้วก็เป็น quest ของคนนี้นะ เรารับ quest ไม่ได้นะ เพราะว่า มันมันจะทับกันนะผม แล้ว quest ก็จะเสียนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปในจุดของตรง รถคันนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเอารถคันนั้นนะ เมื่อ part ที่แล้วก็จะไปเอาแต่ก็ไม่ได้ไปเอานะผมลุยแต่งานนอกก็อยู่นะ แต่ก็เหมือนกันนะผมเอาช้าเอาเร็วอย่างไรก็ได้อยู่ดีนะผม เอาละมาถึงจุดนี้ละ จอดเลย เอารถคันนี้จอดไว้ตรงนี้ หลังรถก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม เรามาเปลี่ยนคันเอาคันนี้มา เอา ลืมแม่งเอ้ย ลืมเอากล่องซ่อมมา งามไส้ วนกลับดีครับรออะไร โอเค ถึงจนได้นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูดิว่าหลังนี้มันมีแล้วปะวะ เอา
That was loud.
เปิดประตูแต่ก็ไปกระแทกฝั่งนั้น งงแป๊บ
Better lift this.
งงกับตัวเอง ผมว่าหลังนี้มันมีโอ้มีของแค่นี้เองเหรอ ผมก็นึกว่าผมลืมของทิ้งไว้ โอเคหน้าไม้มา อืม อืม อืม
Slow down.
อืม อะไรครับ นี่ไง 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 อืม หอกสังหาร นี่ไง หน้าหงายกันไปดิ โอเค น็อตนะ
Nothing more to see.
กระสุนแจ่มแมวมาก พอดีเลย แล้วก็เอากล่องซ่อมก่อน อย่าลืม อย่าลืม อย่าอย่าอย่าเพลินแล้วลืม
Exhausted.
ลืมเหมือนเดิมนี่แย่เลยนะ เก็บของไปนะผมของที่ได้มานะ จากเมื่อกี้นี้ แล้วก็เอากล่องซ่อมมาที่ได้มาหนึ่งใบสุดท้าย โอเค เราจะไปซ่อมรถกันนะ ครับ
I'm not saying I'm gonna cut someone, but I'm not not saying it either.
ตรงจุดที่เรา mark เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปทำ quest กัน เอาคนนี้ก็ได้วะ เอาละ ผู้หญิงคนนี้ที่ตายไปข้างๆ ศพยังอยู่ไหมฮะ อยู่นะฮะ ตรงนี้เลยฮะ อืม
And let that one get back up.
อืม ขอโทษนะจ๊ะ อุ้ย ขอโทษนะ เพื่อนเอ๋ย โอ้โห เพื่อน
I'll make sure this gets to a good place.
มี แต่ของกากมาก ขอกระสุนแล้วกันนะเพื่อนเอ้ย หลังเนี้ยต้องมีนะผม มันต้องมีกล่องซ่อม เออเนี่ยผมจำได้ว่าบ้านแบบนี้มันมีกล่องซ่อมอยู่ อย่างน้อย เราก็ได้กล่องซ่อมเพิ่ม
Think I just put myself on the menu.
แย่ละ ลั่นนะผม อ๋อโอ เค
No room for that.
ผมทิ้งกระสุนเลยแล้วกัน เอายานี่มา เอาไปให้คนต้องการนะ
Nowhere for that to go.
น้ำมันเต็มอีก โอ้ย ชีวิต อ่ะ เก็บน้ำมันไปแล้วกัน ตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มจุดนี้จุดหนึ่ง ลานละ โอเค มา เอาเฮ้ยกดไหนวะเนี่ย ผมจะวิ่งไปไหนเนี่ย มาขึ้นรถไปอย่างนิ่มๆ ไม่ต้องเหลียวมองใคร <laughs> Lady go Lady go มา นี่ไง ฟาดไปที นี่ไง ฟาดไปสองที เรียบร้อยครับผมจอด ซ่อมก่อนเลย ซ่อมก่อนเลยหนึ่งที สวยงามมาก แล้วก็เอาน้ำมันมา แล้วก็เอารถคันนี้นะ กลับไปที่ quest เอ้ยกลับบ้านก่อนดีกว่า ผมว่า ถอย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 เอาลงทำไมวะเนี่ย แม่งเอ้ย ไป กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน เอาของหลังรถที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยฮะ เฮ้ยโบเดอร์ แม่งเอ้ย ลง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 ไปดิ ลงไป โอ้โหเกือบตายนะผม ผมต้องทำการดิสออกนะ ผมไม่ได้นะ คนนี้นายไม่ได้นะ ความหวังของหมู่บ้านนะครับ งั้นจะซวยเอานะ โอ้ยหน้าผม กลายเป็นมนุษย์หน้าเทาแล้วเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ต้องหน้าเทาหน้าแดงเลยนะ โบลเดอร์นี่ตัวสำคัญเลยนะ ตัวแปรสำคัญเลย เรียกว่าได้ได้ง่ายๆว่าตัวแสบนะผม มันบางทีมันมันอยู่ในจุดที่เรามองไม่เห็นเนี่ย แล้วก็บางทีมันชอบเกิดมาช้าแบบจังหวะไม่ดีอย่างเงี้ย เรามักจะเหยียบมันนะฮะ โอเคจอด โอ้โหสภาพหน้านี่ดูไม่ได้เลยนะ โอเคได้พยาบาลมาก็ยังดี กล่องซ่อมก็ต้องใช้ โอเค น้ำมันเอามา กล่องซ่อม เอาขึ้นไปทำไมวะเนี่ยลง
I'm headed your way.
อย่าให้เฟโรมาเด็ดขาดนะ ทีเดียวเสียวทั้งอำเภอแล้วผมผมบอกเลย เอ้ากล่องซ่อมอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เติมน้ำมันแป๊บนะครับผม ให้เต็มถัง
Right on.
แล้วก็มาซ่อมรถนะฮะกล่องสุดท้าย ควันขึ้นแล้วโบเดอร์นี่เอง เอาละไป
I hope nothing heard that.
ผมรักษาตัวเองได้นะโดยการ ต้องไปที่ เคาน์เตอร์ตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปที่ นี่นะผม แล้วก็ใช้จำนวนสามอันนะผมในการรีเลือดแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นการที่รับมือค่อนข้างยากนะผม ผม บอกเลยว่ารับมือยากมาก
Nerd alert.
โอเคเดี๋ยวเราจะลองเป็นระเบิด ปืนนี้หมดกระสุนเราไม่จำเป็นต้องถือนะ
So, uh, I used to work for this dude who could get pharmaceuticals without a prescription.
กระสุนหมด เราใช้ปืน
Uh, yeah, that's called drug dealing.
ปืนอะไรดีวะ
Not street drugs, like painkillers and sleep aids. Stuff we could use.
ปืนนี้แล้วกัน กับกระสุนยี่สิบห้านัด
What do you think?
Oh, God. I just don't know right now.
โอเคเขามีคนนี้เขามีน้ำมันนะ เราขอถุงน้ำมันเข้ามา แล้วเราก็เอาไปใส่ที่โกดังโกดังน่าจะอยู่ด้านนอก
You know what I miss the most?
ใส่ป้าย
Cold beers after a pickup day.
อ้าว น้ำมันเต็มนะฮะ พอดีเลยครับผม เซตระเบิดไฟมา สี่ถุงแบบนี้ ได้ได้ของใช้เพิ่มนะผม ระเบิดไฟ อ่า
Nowhere for that to go.
โอ้บวกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยระเบิดไฟเนี่ย
Where should I put this?
พอดีเลยผมมีของลุยแล้วนะ เดี๋ยวคนหนึ่งค่อยมาแล้วกันเดี๋ยวเราไปจุด ของ quest ที่เราต้องไปทำก่อนนะฮะ น่าจะเป็น quest ของ คนนี้นะ ต้องไปจุดนี้นะ หนึ่งพันสามร้อยกว่าเมตรนะครับผมโอเคใกล้ถึงแล้วผม
Everything okay here?
ตรงจุดนี้นะ เอาละ จอดนะผม แถมมีซอมบี้ด้วยอืม อืม อืม อืมหลังอุ้ยโดนอีกแล้วแม่งเอ้ย
I'm tired.
ผมว่า พวกนี้มันไม่เหมาะกับพวกมีดมีดช้าๆแบบนี้ว่ะ ผมว่าเหนื่อยนะผมใช้ยังไงก็เหนื่อยแน่ผมบอกเลย หลบไปดิวะโอ้แม่งเอ้ยโคตรซวย โอ้ยชีวิต อะไรของมึงวะเนี่ย หลบไป โอ้โหลูกซอง
Not a shambling corpse to be seen.
กำนันช่วยพี่ ที แม่งเอ้ยอาวุธก็ไม่ได้พก ครับหนึ่ง อืม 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 มาเนี่ย อืมสวย เหน็บอาวุธแป๊บ เออ ผมต้องเปลี่ยนอาวุธแล้ววะอาวุธคนนี้ไม่ไหววะ ใช้งานไม่ work
We got a Zed not far away.
อืมอยากจะห้าวเหรอ
Gotta be here someplace.
หลังเว้ย
The zone isn't as empty just yet.
เฮ้ยมันมีเหมือนกันเลยวะ อาวุธคล้ายกันวะ
Trouble's coming.
โอ้ยเข้าข้างกระบาลนี่แตกเลยฮะ
Let's haggle.
Okay, sure.
มี mod นะที่ขายเยอะแยะเลย คอลเลคชันหนังสือน่าจะเพิ่มอารมณ์นะผมว่า ผมขอในส่วนของเหล็กแล้วกัน ไปเดี๋ยวพาเขาไปส่งนะครับ เอาของเก็บหลังรถแป๊บ หลังนี้ก็มีของให้เราฟาร์มนะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าไม่เอาดีกว่า ตรงนี้ก็มีจุดที่เราควรจะเอานะเพราะว่าบางทีมันเป็นของสำคัญนะในการ ที่เราไปฟาร์มของนะผม
That'll bring 'em running.
ของไปขายทั้งนั้นเลยนะมันมีของไปขายกับน้ำยาเนี่ยแหละสอง อย่าง
You can have.
มีไม่เยอะนะ อืม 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 เฮ้ยหลังหลังโอ้โหแม่งเอ้ย นี่ไง
This thing's heavy.
นี่ไงหัวหลุดไปดิหัวหลุดไปดิ อืมโคตรโหด
I think we can help each other out.
I'm on board with that.
ขาย ยี่สิบห้าบาทก็ขาย
Let's haggle.
ขายกันซึ่งหน้านะผมฟาร์มกันซึ่งหน้าแล้วก็ขายกันซึ่งหน้า
Okay, sure.
เอามาขายต่อ
What do you say to a bit of bartering?
ขายกัน ซึ่งหน้าแบบนี้เลย
I'm on board with that.
Huh.
โอเคได้น้ำยาละ ของขายมีไหมเนี่ย ยังมีอยู่นะ
No room for that.
เดี๋ยวขอวางน้ำยาก่อนเอาของมาขายก่อน
Let's haggle.
ขายไป
Guess I'm not so effective with the sneaking.
ได้ขายแล้วเว้ย อ้าว โอ้โหนี่ไงพอดีเลยครับผม เหมือนคอมโบคู่กันนะ
I'm looking to do some trading.
Yeah.
เรียบร้อยแล้วก็มาตรงนี้นะ ลาดอีกแล้ว เออน้ำยาอีกแล้ว
No way I can fit this.
โอเควางไว้ก่อนแล้วก็ขาย แบบนี้
I think we can help each other out.
Okay, sure.
<laughs> เดี๋ยวผมต้องเอาเขาไปส่งใกล้ๆนี้นะผมไม่ไกล เอาเขาไปส่งเนี่ย
I just spotted a plague zombie.
มาเอ้ยโอเคเกือบชนเนี่ย ชนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะได้ของนะของจะพัง
Think I've come to the right place.
เฮ้ยตรงนี้มันมีบ้านแดงปะเนี่ยผม ยังไงผมว่าแล้วว่าบ้านแดง มันเป็นจุดที่ผมจำได้ไม่เคยลืม แล้วบอกเลยว่ามากันอย่างพึบ เนี่ยไม่ต้องห่วง
Head on the swivel.
เนี่ย
It's all around.
โอ้จังหวะนี้มันรู้ตัวขนาดนี้แล้วไม่ต้องไปแอบแล้ว โอ้ยมันตบโดนอีกนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องเทสด้านข้าง กันแบบนี้นะ ชิงระเบิดแบบนี้
That's all of that.
อืม โอเคระเบิดลูกใหญ่จัดไป สวยงามมากแล้วก็จัดระเบิดปลา
Almost out of those.
อันเล็กไปก่อน
Now that worked great!
เอาปลาโดนกำแพงโคตรเซ็งเลย เหยียบไปหน่อยได้ป่าวะ โอเคได้แค่นี้นะ เซตไป สวยอุ้ยอย่าทีทำป้าเลย โคตรเยอะ โคตรเยอะ เดี๋ยวจะลั่นกระบาลตัวนี้ตัวนึงเถอะแหมขอสักที
It's damaged. Just gotta keep at it.
หืมหืมหืม โอเค ประหยัดของก่อนชิบหายโคตรเยอะเลยงั้น เพื่อนโอ้โหโคตรเซ็งเลยโคตรเยอะเราต้องช่วยเขาหน่อยนะ
There goes my last shot.
หมด หมดชุดเนี่ย ปืนชุดเล็กมา เอาเฮ้ยขอเอาปืน โอเคแตก เข้าไปแม่งเอ้ยเยอะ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  ขึ้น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  โอ้โหเยอะจัดเลย โอ้โหสายเวทไป เฮ้ยลงไปโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยเอากินยาก่อน
Down to the last one.
ให้หน้าขาวสักนิด จิตแจ่มใส นี่ไง เก็บมา
That's a lot of stuff.
โอ้ยลงไปแม่งเอ้ยล้มเวนบันไลไส้ โอ้โหลุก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 โอ้ยตรงนี้สองรอบนะไม่ได้นะผม ผมจะตายไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมอะไรนะ คือผมจะตายไม่ได้นะครับ ถ้าผมตายนี่งามไส้เลยนะ แล้วมันแล้วมันอันนี้ไม่ได้แล้วเราต้องไปนะผม จำใจเนี่ยจำใจต้องจากไปตรงนี้ นะ แล้วก็มีมีเวทจุดนั้นนะ เดี๋ยวเราจะไป แม่งเอ้ยลำบากลำบนเหลือเกิน คนนี้เดี๋ยวผมต้องกลับไปผมต้องเซตย้ายเขานะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเจอซอมบี้บุกบ้านแล้วเขาจะแย่นะ โอเคไหม ผมว่าไม่ไหวว่ะเดี๋ยวผมต้อง ต้องกลับไปเซตยาก่อนนะแล้วมาอย่างไกลเลยอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากกลับตอนเนี้ย ทำไงดีวะ ถามว่าได้ไหมมันได้นะผมแต่ว่าเราต้อง ต้องเข้าด้านข้างจริงๆอ่ะ
Uh, no.
ไม่งั้นผมไม่ไหวแน่จริง อุ้ยนั่นไง เรียบร้อยนะฮะ จบ โอ้โห ไม่ไหวแล้วผมก็ไม่ไม่ถือตัวเดเบตนะถ้าเรามีตัวเดเบตตัวหนึ่งยังพอมีตัวที่แบบ คอยช่วยเหลือเราได้นะแต่ผมบอกเลยว่าระดับนี้มันเป็นเรื่องปกตินะผมที่เราต้องตาย
So listen, I used to work for this dude who could get pharmaceuticals without a prescription.
เพื่อนๆก็อย่า ไปซีเรียสกันนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะฮะ
Uh, yeah, that's called drug dealing.
จริงๆมันเป็นเรื่อง ปกตินะผม
Not street drugs, like painkillers and sleep aids. Stuff we could use.
เราต้องเดิน ทางไปตรงจุดคน
What do you think?
นี้นะที่เขาตายนะผม
I got no clue, kid.
เพื่อที่จะ ต้องไปนะครับผมแต่ว่าเงินเราไม่มีนะครับผมเราก็ต้องเดินเท้าไปแล้วผม โคตรไกล ต้องวิ่งไปหรือนี่โอ้โหยาววิ่งแค่นี้ไม่พอแน่ ยังไงเราก็ต้องไปนะผมเพราะว่าเราจะมาดิสข้างทางแบบนี้มันลำบากแน่ อย่างน้อยเราก็ต้องเตรียมยาวิ่งชุดนี้ไปนะครับผม โอเคหนึ่งพันสามร้อยเมตรนะฮะ มันจะเป็นงานหนักสำหรับเรานะครับผมในการเดินทางครั้งนี้ แต่ผมคนนี้ วิ่งไปตบเขาทำไมวะเนี่ยเฮ้ย เรามีอาราบิดจะวิ่งไปตบเขาเพื่อบางทีผมกดเตบาร์นะมันจะเป็นต้องต้องโดดไปตบฮะ นั่นไง แม่งเอ้ย อยู่ดีว่าดีห้าวซะด้วย โอเค กินยาไป แล้วก็วิ่งแบบแอโรบิกไปนะผม ตบโอ้โหไปตบเขาซะงั้นไป ให้เต็มหน้าให้ถูกต้อง ไปครับผม นึกว่านินจานารูโตะเดี๋ยว builder เราไปหาใหม่อีกนะฮะโอ้ยเห็นแล้วปวดหัว <laughs> เห็นแล้วปวดหัวไม่พอปวดใจด้วยซ้ำ นะครับตรงนี้มีพยาบาลแต่ไม่มีแน่ วิ่งไป โคตรเซ็ง โอ้โหตั้งเก้าร้อยเมตรโคตรไกล ข้างหน้ามันเป็นบ้านแดงนี่หว่าเพื่อนๆเออว่ะ
Plague zombies in all directions. Better be careful.
เจอบ้านแดงแก นะฮะ ไป วิ่งต่อนะฮะ ถ้ามีรถรถข้างทางให้เราวิ่งไปต่อได้ก็ดีดิ แต่ไม่มีแน่นอนนะผม เจอบ้านบังเอิญเจอบ้านแดงกลาง
I have eyes on a plague screamer.
กลางกลาง อืม เฮ้ยมันยิงไม่โดนวะ โอ้โหเปลืองขนาดนี้เลยล่ะ แค่ยิง Screamer เนี่ย ไปเว้ย วิชานินจากระโดดสลับขา <laughs> เปโลอีกงามไส้เอ้ย เจอแล้วไม่เจอมาเจอเปโล แม่งเอ้ย วิ่งร้อยไวเลย ห้ามไปเจอมันเด็ดขาด ห้ามเจอมันเด็ดขาดนะเฟโรเนี่ย
Drop the screamer, now!
Screamer now แกจะ Screamer now อะไรนักหนาเนี่ย ไปไป ขึ้นทางนี้ โอ้ยเรียกเฟโรมาได้ที่สุดยอดเพราะว่าแถวนั้นมันมีเฟโรอยู่แล้วนะเป็นทินเป็นทุนเดิม มันชอบอยู่ตรงนั้นแหละไม่รู้ทำไมนะฮะไม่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 เปโลก็จังกนัดนะฮะสองสองตัวอย่างเนี้ย ชอบอยู่ตรงนั้นอะ ถ้าคนเล่นแบบนี้บ่อยๆก็จะทราบด้วยผม
And we're down to the last one.
โอเคเรา ค้นพบผู้คนละแต่ว่า บังเอิญว่าเราไม่ค้นพบ เขานะ และของที่ติดตัวเขาทั้งทั้งหมด ก็หายไปนะผม โอ้โห งามไส้แล้ว เขาไม่ได้ตายเพราะว่าเขาโดนเรากระทืบตายหรือระเบิดตายนะ เขาตายเพราะว่า นั่นหรอวะ มันแต่งตัวธรรมดาแล้วผมไม่ค่อยรู้ งงๆนี่แน่เลยใช่ไหม ไม่ใช่วะ นี่ปะ
Fucking zombies.
ใช่ปะวะ อือหือ ไม่มีเลยเนี่ย งามเลยครับผม ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
Maybe they'll find someone even louder to eat.
ลั่นเลยนะผม ผมจะไม่เจอเขาจริงเหรอ เขาตายกลายเป็นศพไปนะแต่ว่าเราไม่เจอเขานะผม ไม่เจอนะ ศพน่าจะบักจมดินไปแล้ว อือหือแบบเซ็งๆ พร้อมกับอาวุธเนี่ยคู่มือผมไปหมดแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วผม
Rest.
เยอะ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 เกินเยอะเกิน โอเค ผมคิดว่าอย่างคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราคลิปหน้าเรามาลุยกันนะ แล้วสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะ